ได้สักชั่วโมงไหมเนี่ย
เอาสิ
<laughs> เฮ้ย ไอ้หน้าจืด คิดจะเป็นคู่แข่งของพี่ฉันแล้วก็ ดูความเข้มของหน้าด้วยนะ ว่าสู้เขาได้ไหม
พูดไปพูดไป
โอ้ย
พี่เท่งพี่โหน่งพอเถอะค่ะ คุณริวไม่จำเป็นต้องทำแบบนี้ก็ได้นะคะ
นั่นนั่นนั่น
กูว่านะ กีฬาแบบนี้ไอ้หน้าตาหล่อๆมันคงไม่กล้าหรอก
โอ้ยพี่ชนะชัวร์
ครับผมเอาละครับผมสำหรับกติกาในเกมนี้นะครับผมผู้ใดที่ใส่บักเขือยาวครับ ตีหน่วยบักนาว ไปถึงเส้นชัยก่อนผู้นั้นเป็นฝ่ายชนะนะครับ ถ้าพร้อมแล้ว เริ่มได้ครับ
เร็ว
เอ้า โอ้โหเพลง
แต่เหวี่ยงดีจริง
โอ้โห
โอ้
เพลง
แตกแล้ว
แตกวะครับ เอาเกมยังเดินต่อนะครับผม ตอนนี้พี่ลิ้วนำไปแล้วครับตอนนี้โอ้โหเริ่มไม่ค่อยคล่องแต่ไปไกลกว่ามูนะครับ
เฮ้ย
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 ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
โอ้
เฮ้ยนึกถึงหน้าไอ้แจงไว้นึกถึงหน้าไอ้แจงไว้ไอ้แจงไหนวะมึง
คุณแคทอย่าฟังมันนะครับไอ้นี่มันมั่วครับผม
งั้นนึกถึงคุณแคทไว้เลย
แคท
ไอ้นี่ใส่ยับ
ครับผม
คุณริว ทำอะไรกันอยู่คะ
อุ้ยโอ้โห โหตีแรงมากตีแรงมาก
โอเคอย่างนี้อยู่ค่ะ
คุณริวเป็นฝ่ายชนะครับ
อีหญิง เหมือนมึงฟรีคิกกันเมื่อกี้เนี่ยฮะ
งานดีเกรดพรีเมียมมากเลยค่ะ
เอ้าดูมันดิ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงนะคะ โสดค่ะนิสัยดีมีเวลาให้ ตังค์อ่ะไม่ได้มีเยอะแต่ว่าถ้ารักมากอ่ะมีให้เยอะนะคะ
นี่มันยังไม่รู้ตัวอยู่เลย
ชื่ออะไรคะ
ดู
ริวครับ
ยาวเท่าไหร่คะเนี่ย
นี่เท่านี้แหละครับ
นี่นางหญิง
คะ
มาวุ่นวายอะไรอีกเนี่ยฮะ
ฮะ
เขากำลังทำอะไรกันไม่รู้เรื่องเลยไง
ทำอะไรหรอ
ครับผมและผู้ที่ชนะในวันนี้นะครับได้แก่คุณริวครับ
เฮ้ย ชนะได้ไงอ่ะ
อ้าวกติกาคือไผ่ใส่บะเขือตีบะนาวขามเส้นก้อนชนะครับ
เฮ้ยนางหญิงมันเตะมะนาวมานี่ไง
ไม่เตะไม่ได้เตะ
ทุกคนหลับตาไหม จะเตะหญิงเนี่ยเดี๋ยว
แต่ทุกคนเงียบนะกูถามมึงจริง มึงคิดจะเข้าเส้นชัยไหมเมื่อกี้
มันเข้าแน่ๆแล้วแต่กูโชว์คุณแคทเขา
มึงจะโชว์เพื่ออะไร สร้างสรรค์ผลงานจริงมึงเนี่ย เอาชนะเมื่อกี้มึงพรวดเดียวมึงก็เข้าไปแล้ว
ถ้ารู้ว่าจะแข่งงี้นะ มันใช้แบบนี้
แข่งใหม่ก็ได้นะครับผมไม่มีปัญหา
เฮ้ย งานนี้ไม่มียอมแพ้หรอกเว้ย มันต้องมีอย่างอื่นอีก